วิธีการปิดแอปเบื้องหลังโทรศัพท์มือถือ vivo แก้ทำงานหนักช่วยให้โทรศัพท์มือถือของเราเร็วขึ้น มีวิธีการปิดยังไงสำหรับใครที่ยังไม่รู้ตามมาค่ะ อันดับแรกมาที่หน้าจอโฮมโทรศัพท์ที่ใช้ทำการสาธิต Android Vivo ให้เราแตะเข้าไปที่แอปการตั้งค่าในโทรศัพท์มือถือได้เลยนะคะอย่างหน้านี้นะคะให้เราแตะไปที่คำว่าแบตเตอรี่ตรงนี้แตะเข้าไปได้เลยค่ะ เมื่อเข้ามายังหน้านี้นะคะ ก็สไลด์แท็บขึ้นไปแบบนี้นะคะ ขึ้นรายการแอปที่ทำงานขณะเราไม่ได้ใช้โทรศัพท์มือถือนะคะทำให้เครื่องของเราทำงานหนักและเปลืองพื้นที่หน่วยความจำด้วยนะคะ จะทำการยกตัวอย่างไปที่แอป Facebook นะคะ ให้เราแตะเข้าไปแบบนี้นะคะนั้นนะคะให้เราเลื่อนสวิตช์ปิดไปที่อนุญาตการใช้งานในเบื้องหลังแบบนี้นะคะ จากนั้นแตะย้อนออกไปนะคะ แอปไหนที่กินพื้นที่ในการใช้งานในเบื้องหลังนะคะทำการโยกสวิตช์ปิดเหมือนในคลิปได้เลยนะคะ แตะย้อนกลับไปนะคะ แอปไหนที่ใช้งานนะคะ อยู่ในเบื้องหลังนะคะ สามารถปิดได้ทั้งหมดเลยนะคะ ส่วนใหญ่จะเรียงใช้งานมากไปหาน้อยนะคะ วิธีการนี้แก้โทรศัพท์มือถือทำงานหนัก หรือว่าโทรศัพท์มือถือของเราร้อนนะคะ เพิ่มหน่วยความจำให้โทรศัพท์มือถือของเราได้ด้วยนะคะทำให้โทรศัพท์มือถือของเราเร็วขึ้นนะคะ วิธีการนี้ทำง่ายๆสำหรับใครที่ยังไม่รู้ลองทำดูค่ะ เห็นว่าคลิปดีมีประโยชน์อย่าลืมแชร์แบ่งปันเป็นกำลังใจผู้จัดด้วยนะคะ